โอเคครับคุณแม่ครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อันนี้มาจากที่ไหนครับ
มาจากสิงคโปร์ค่ะ
มาจากสิงคโปร์แล้ว ใครเป็นคนดู TikTok
คุณแม่นี่แหละค่ะ
ดูจากสิงคโปร์เลยเหรอครับ
จ้า
หรอก็คือคุณแม่มีสามีเป็นชาวสิงคโปร์
จ้า
แล้วก็ลูกสาวก็เป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ถูกต้องไหมครับ
จ้าจ้า
พูดไทยได้ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
น้อง ชื่ออะไรครับ
แอนนาเบล
แอนนาเบล แปลว่าอะไรครับ
ไม่ได้ไม่มีความหมายค่ะแค่ชื่อ
เหรอเป็นแค่ชื่อไม่มีความหมายอ๋อโอเคโอเคอายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้จัก
25ค่ะ
25เองก็พี่ขอบคุณมากนะครับที่ ออกสื่อกับพี่วันนี้คือเหมือนกับสร้างสีสันให้กับเพื่อนๆได้เห็นเนาะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วก็คุณพี่เนี่ยเป็นชาวไทยนะครับแต่ว่าไปอยู่ที่นู่นนานเลยเนาะ
ค่ะ20 กว่าปี
20 กว่าปีพูดแบบสำเนียงออกจริงๆกันหมดเลยอะนะครับ
<laughs>
ลูกรู้ไหมว่าคุณพ่อเล่นพระชาวสิงคโปร์ก็เล่นพระเหมือนกันนะครับเล่นเยอะเหรอ
มีคนเล่นเยอะอยู่
เล่นเยอะเลย
ค่ะ
แล้วราคาแพงไหมที่นู่น
ก็ พ่อซื้อที่นี่
พ่อซื้อจากเมืองไทย
ใช่
นะ
ใช่ซื้อที่นี่
พ่อซื้อจากเมืองไทยแล้วเลี่ยมทองที่เมืองไทยด้วยเนี่ยดูศิลปะ
ใช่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 ที่นู่นไม่มีเลี่ยมทอง
ใช่ไหมครับ ที่นู่นไม่มีเลี่ยมทอง
เพราะว่าของลูกมันเล็ก
อันนี้อยากจะให้เราซ่อมให้
ใช่
อันนี้ก็จะซ่อมเหมือนกันนะครับต้องเลเซอร์อย่างเดียว2อันนี้คือซ่อมนะครับนอกนั้นเซตเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจะ ให้เราประเมินให้แล้วก็ขาย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคุณพ่อ ไปไหนครับ
คุณพ่อเสีย
คุณพ่อเสียนานยังครับ
อืม
ยังไม่ถึง1 เดือน
ยังไม่ถึง1 เดือน ยังไม่ถึง1 เดือนเองเหรอหรือก็ โอ้โห
แต่เราทำใจมาแล้ว
แต่ก็ทำใจมาแล้ว
เขาป่วยนาน
ป่วย
ป่วย
ไม่เป็นไรครับแสดงความเสียใจด้วยนะก็คือคุณพ่อก็ได้ทิ้งมรดกไว้ให้เดี๋ยวพระผมจะคืนให้ทั้งหมดนะครับตามกระบวนการเช่นเดิมนะครับผมจะเริ่ม
ค่ะ
ให้เอ็กซเรย์นะครับในส่วนต่างๆว่าอันไหนแท้ไม่แท้เท่าที่ผมมองเนี่ยมีกรอบไม่แท้ด้วยนะ
นะคะ
กรอบนี้คือกรอบทองไม่แท้นะครับ แต่ไม่เป็นไรผมจะเอ็กซเรย์ให้เพราะว่าผมสัมผัสบ่อยสัมผัสทุกวันก็จะทำให้รู้ว่าผิวของทองเนี่ยอันไหนแท้ไม่แท้
อ๋อ ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเราจะคัดกันออกก่อนว่ามีแท้บ้างไม่แท้บ้างเดี๋ยวไม่แท้ผมจะคัดออกให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เหลือแต่แท้ไว้แล้วก็มาประเมินราคากันนะครับ
ได้ค่ะ ได้
รู้เรื่องไหม
รู้ค่ะ
รู้เหรอ โอเคอยู่เมืองไทยกี่ปีครับ
ไม่ได้อยู่เมืองไทยกี่ปีแค่มาหายาย
แค่มาหายาย
ปีละครั้งปีละ2 ครั้ง
ปีละครั้งเอาเริ่มแล้วทำไมพูดได้คุณแม่สอนเหรอครับ
ตอนนี้เองเรียนแค่
เออ 1 ปี
ป.1 แล้วก็กลับไปสิงคโปร์
อ๋อเรียนแค่ป.1 เองนะ
ใช่ค่ะ
ยังพูดไทยได้ชัดนะ
อ่า
ครับ
อืม
像多姐的金从哪拿来的？
对，我们也是不懂。
โอเค เรามาต่อกันนะครับก็คือผมแยกออกมาแล้วนะครับที่จะนำไปเอ็กซเรย์นะครับก็จะมีอยู่2กรอบนี้นะครับเป็นงานร้านทองกับเป็นงานขึ้นมืองานร้านทองนะครับก็คืองานที่ เป็นมาตรฐานของร้านทองทั่วไปที่เขาทำให้กับทางลูกค้าส่วนงานขึ้นมือนะครับจะเป็นงานที่ ทำมาจากช่างทองด้วยการ handmade โซนนี้ คือไม่แท้เลยนะครับเป็นกรอบทองเหลือง
อ๋อ
นะครับเป็นกรอบทองเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นผมให้พิสูจน์องค์ใหญ่ๆองค์นี้เลยนะครับ
อืมเราไม่รู้ ค่ะ
ไปเอ็กซเรย์กันครับเชิญด้านโน้นเลยครับ จากที่เราไปดูเอ็กซเรย์มาครับ
ค่ะ
คุณแม่ได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหมครับ
ได้สนุกดี
นะสนุกดีนะครับส่วนอันเนี้ยสรุปแล้วเป็นทองเหลืองใช่ไหม มีทองแดงมีสังกะสี
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่ทองใช่ครับ
เราก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือฟราวนะครับ
จ้ะ
เก็บได้เลย
จ้ะ
ถ้าเป็นที่นู่นเขาเรียกพระเครื่องว่าอะไร น้องสาวเขาเรียกพระเครื่องว่าอะไรเป็นภาษา
ภาษาจีนค่ะ
อ๋อภาษาจีนเรียกว่าอะไรครับ
แต่ว่า佛牌
โฝไผ่ ที่พูดถูกไหม
พูดชัดมากชัดมาก
เหรอโอ้ย
ชัดมาก
โอเคโอเคพอได้อยู่อ่ะต่อมานะครับผมจะประเมินนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ตั้งใจไว้ ที่กี่บาทครับตอนที่เอามา
ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วรู้มูลค่าไหมครับว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยไปกี่บาท
ไม่รู้เพราะว่าเก็บไว้มันก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่รู้เลย นั่งรถกันมาเนี่ย มีคนบอกไหมว่าควรจะได้สักกี่บาท
บอกไหมไม่เคย
พี่ที่นั่งรถพี่ใครเป็นคนขับรถ
น้องสาวน้องสาวเขา
พี่ขับรถมา ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้กี่บาทใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
กะจะแบบว่ามาเที่ยวด้วยอะไรมาดูด้วยว่าสนุกดี
อ๋อโอเค ตามนั้นผมคิดให้เลยครับ ตอนนี้ผมประเมินนะครับไว้ที่ประมาณนะครับ 57,000 บาทโดยประมาณนะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการประเมินนะครับ
ค่ะ
เราไม่รู้นะครับว่าทองที่อยู่ในนี้นะครับจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเป็นการประเมินเท่านั้นว่าจะไม่ต่ำกว่า 57,000 บาทเพื่อให้คุณแม่กับน้องสาวนะครับได้พิจารณาว่าจะขายหรือไม่ขายอยากเก็บส่วนไหนเป็นที่ระลึกของคุณพ่อไว้ก็เก็บนะครับหรือถ้าไม่ขายถ้าเรารู้สึกว่าราคามันต่ำไปนะครับก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่นี่นะครับงั้น
ไม่ ก็ขายหมด
พิจารณา ขายหมด
เก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้
เก็บไว้เราไม่มีอันนี้
เราไม่มีอีกเยอะเลยนะ
เหรอยังมีเยอะเลยเหรอ
ที่ห้องพระน่ะมีหยกเจ้าเพี้ยนมาเป็นห้องเลย
เหรอครับ
มีรูปของห้องพระอย่าง
มีรูปห้องพระเนี่ยเอารูปห้องพระ
มีรูปห้องพระอยู่
ใช่ มี
ถ้าคุณพ่อนี่ดีมากๆโอ้โห เป็นคลังแสงเลยนะ
ใช่
เยอะมาก
กุมารทองหลวงไออะไรนะที่หลวงพ่อเตรุ่นหนึ่งก็มีหนึ่งสองอะไร
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็นพระนะครับผมแนะนำให้ไปที่พันทิพย์งามวงวานนะ
แต่ก็คงขนมาไม่ได้ที่บ้านเราไม่มีผู้ชายแล้วอ่ะมีลูกแค่สองคน
อ๋อตะ อ๋อกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้ว
ค่ะ
เอาเป็นว่า เอาอย่างนี้นะครับเราลุยกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องอื่นเนี่ยเราค่อยคุยกันหลังไมค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รอดูแม่แกะนะครับเดี๋ยวเผื่อกระเด็นหาย
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไว้ใจ
อ่ะโอเค ลองแกะไหมครับ
你要
ลองแกะดูไหม
ถ่ายเนาะ 不可以ได้ถึงไปเจ้าในโลกเจ้านี้ได้โซ่
ครับ สนุกไหมได้เห็น
สนุกได้ถ่ายคลิป
อ๋อสนุกได้ถ่ายคลิปนะครับแล้วพี่ก็ได้ซ่อมนะครับ อันนี้ให้น้องแล้วนะครับ
ค่ะ จ้า
อันนี้ใช้ได้เลยนะครับอันนี้เก็บได้เลยนะครับผมซ่อมให้
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าซ่อมให้ฟรีได้ไหมเพราะว่าคนอื่นเขาเสียตังค์
ถ้าไม่ฟรีได้ไหมคะ
<laughs> มาไกลซ่อมให้ฟรีได้นะครับ
<laughs> ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับผมอยากให้เก็บ2องค์นี้ไว้นะครับแต่องค์อื่นสามารถที่จะแจกหรือว่านำไปทำบุญได้นะครับ
ค่ะ
จำไว้นะหนูจำไว้นะลูก
ค่ะ
อันนี้มีราคานะครับหลักหมื่นบาทขึ้นไป หลักหมื่นบาทขึ้นไปนะครับ ไปจนถึง 30,000 เลยทีเดียวนะจันลอยหลวงปู่โต๊ะเหมือนให้ 57,000 หรือ 50,700 ครับ
7,000 6,000 กว่า
7,000 6,000 กว่านี่เป็นคนจำแม่นมากนะครับสุดยอดมากถ้าไม่ถึงว่าอะไรพี่ไหม
ใช่ ไม่
ไม่ว่าอ่ะไปเลยกันครับดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักก่อนที่เราจะหลอมนะครับหลอมรวมเลยนะครับ ชัวร์ ชัวร์ ดูใกล้กระจกก็ได้นะครับเพราะว่าความร้อนไม่ถึงเราหรอก
ลูกสาวบอกว่าเหมือนพริกไทย
มองว่าอะไร เหมือนพริกไทย
ยังทำอาหารอยู่
<laughs> เหมือนทำอาหาร
เหมือนทำอาหาร โอเค
ปรุงอาหารอยู่
ว่าอยู่ในเครื่องปรุงอะ
เครื่องปรุง
บางคนเรียกว่าบางคนบอกใส่ผงชูรสได้เหรอ <laughs> ก็แซวๆกันนะครับมันคือบอแหลกนะครับใส่เพื่อที่ทำความสะอาดทองให้มันใสขึ้นนะครับสะอาดขึ้น
非常水。
อะไรนะขอจับ
ขอจับไม่ร้อน
คิดว่ามันจะร้อนอ๋ออุ่น
ก้อนนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับ ก็ออกมาแล้วครับ อยากให้ขึ้นไปจนถึง
80
75แล้วกันถึงไหม นะครับ จะสังเกตว่านะครับมีทองคำอยู่ที่ 74.94 นะครับแล้วก็ค่าของทองแดงเนี่ยอยู่ที่ 15% เลยทีเดียวแล้วก็ค่าของเงินนะครับ AG เนี่ยอยู่ที่ 9% นะครับเพราะฉะนั้นทองแดงถ้าสูงขนาดนี้จะทำให้ก้อนทองเป็นสีแดงนะครับออกสีแดงๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเนื่องด้วย มันเป็นค่าของการผสมให้เกิดความแข็งนะครับเกิดความคงทนของเนื้อทองแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
เราก็คิดเป็นค่าทองคำอยู่แล้วนะครับก้อนทองก้อนนี้นะครับอยู่ที่ 74.95% นะครับเราจะปัดไปเป็น 75% เลยนะครับ มาดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของเราอยู่ที่ 41.48 กรัมนะครับก็คือหลังหลอมเนี่ยจะหายไปหน่อยๆนะครับก่อนหลอมเนี่ย 42.08 นะครับหายด้วยกระบวนการลุกไหม้แล้วก็คราบสกปรกแล้วก็คราบเทียนที่อยู่ในกรอบ
อืม
นะครับ ผมประเมินให้เท่าไหร่น้องสาว
那是多少？刚才
57万
那你跟他讲了
พูดยังไง57万真的
57,000
อ๋อ57,000
57,000โอเค มาแล้วนะครับ ผลออกมาแล้วคุณแม่ครับ ใครเป็นคนดู TikTok ครับ คนแรกก็คือคุณแม่ดูใช่ไหมครับดูที่ประเทศไหน
ค่ะ ดูประเทศสิงคโปร์ค่ะ
อ๋อ ดู TikTok ผมเจอที่ประเทศสิงคโปร์เหรอ
ใช่ค่ะดู TikTok ไทยนี่แหละค่ะ
เหรอ แล้วพี่ที่มาพามานี่ไม่ได้รู้เลยใช่ไหมครับ
โอน โอนให้เขาดู
เขาเป็นคนดูกันแล้ว
แชร์ให้น้องสาวดู
อ๋อ แชร์มาหาพี่ นะครับ
ใช่
โอเค งั้น แล้วตอนแรกมาเนี่ย มีบางคนน่ะ ลูกสาวเขาจะบ่นว่าแม่มีจริงเหรออะไรเงี้ยบ่นบ้างไหมครับ
มีอะไร
ว่ามีร้านแบบนี้จริงไหม
เออไม่รู้ว่าเรามาตรงนี้อ่ะวันนี้
อ๋อ เขายังไม่รู้เลยว่าเขามาทำอะไร
แค่นั่งอยู่ที่รถไม่ได้ถามไปไหน
แค่นั่ง
อ๋อ แล้วมาที่นี่พอรู้แล้ว มาเจอคุณแม่ครับ มาเจอผมตัวจริงแล้วก็ทีมงานเป็นไงบ้างครับ
น่ารักมากค่ะ
ทีมงานบริการดีไหมครับ
เหมื อนดูใน TikTok เป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเลยนิสัยดีน่ารัก
นะครับแล้วน้องสาวล่ะครับ น้องสาวรู้สึกยังไงบ้างกับการมาขายทองครั้งนี้ครับ
เออสนุกอยู่ไม่เคยเห็นทองกลายเป็นอันนี้
สนุก
อ๋อ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นการแปรรูปมาเป็นอันนี้
ใช่
แล้วก็ทุกกระบวนการเราได้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โปร่งใสใช่ไหมครับ ออกมาแล้วนะครับ คุณได้กลับไปแค่นี้ครับ
อ๋อ
อุ้ย76,000ได้เยอะกว่าที่เราคิดอีก
对呀
นะครับ
เลยจังค่ะ
ได้เยอะ
คิดกันมาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 50,000
57
ไม่เคยคิดแต่ว่า
57,000
คิดแต่ว่าขายได้ไม่รู้
คิดแต่ว่าขายได้ ขายได้ด้วยเหรอจะได้ราคาดีไหม
กลัวว่าจะขายไม่ได้เพราะว่าเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใส่เยอะแยะ
อืม โอเคครับ
รู้สึกประทับใจในร้านนี้มาก แล้ว ถ้ามีโอกาสจะมาอีกจะไปหาดูมียังมีอีกอยู่
<laughs> ครับครับ
ใช่ยังมีอีก
มีเยอะ
โอเคมีเยอะอ่ะแล้วคุณน้องครับฝากบอกอะไร
มีเยอะใช่ค่ะ เลือกเจียงของ
ครับ
อ๋อ
หอท่าสุด
ฝากบอกอะไรอ๋อ เออ
โฆษณา
ภาษาไทยไม่ค่อยดีอะแต่ว่ามันเป็น experience ที่คนนอกชาติไม่เคย
พูดภาษาอังกฤษก็ได้
experience หรอกไม่เคยมาเห็นพวกนี้อะ
อ
ใช่
ืม
มีประสบการณ์
โอเคเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า
มีเจียง英文可以
ที่ดีมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆนะครับน้องครับวันนี้ say goodbye bye bye ไว้เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ